สำหรับโอกาสนี้บรรดาท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานประกรรมทา,านแล้วตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งใจสนับปฏิเวทาที่จะปฏิบัติได้เข้าถึงพระอนาคามีเมื่อคืนที่แล้วได้พูดมาถึงตอนตัดกรรมฉันทะ ความจริงตอนนี้ถ้าจะกล่าวว่าหนักมันก็ไม่หนักสำหรับคนที่มาใหม่ก็รู้สึกว่าจะหนักสักหน่อยแต่ว่าคนเก่าถ้าใช้อารมณ์จริงๆมันก็ไม่มีอะไรจะหนักหรือว่าความรู้ของพระโสด,ดาบันสกิทาคามีเราผ่านกันมาแล้ว โดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งพระธิ่บวชมาตั้งหลายปีฟังกันมาทุกวันแล้วก็ฟังกันวันลหลายครั้งถ้าใช้อารมณ์เป็นกุศลจริงๆหรือว่าตั้งใจจริงๆว่าเราบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาเพื่อหวังจะตัดกิเลสให้เป็นสมุทเธตบาหารก็ไม่เห็นจะมีอะไรหนัก ถ้าใช้อารมณ์นั้นให้มันเป็นปกติสำหรับวันนี้ก็อย่าพูดถึงการตัดโทสะและก็จะสรุปเรื่องนาคามีเลยเพราะว่าเป็นของไม่ยากการศึกษาม,มาตามลำดับไม่ใช่ของหนักถ้าโดยวิธีปฏิบัติแล้วท่านมาันจะแยกกันออก หลังจากที่ได้สกิทาคามีผลแล้วมิธีพิจรารณาเขาพิจรารณารวมกันเลยเพราะว่าของเหล่านี้เราผสมกันมาแล้วตั้งแต่อนาสกิทาคามีเป็นอันว่าอารมณ์สำหรับอนาคามีนี้อย่าลืมว่าต้องใช้สมาธิหนักคำว่าสมาธิหนักไม่ใช่นั่งหนัก ไม่ใช่ว่าเป็นนั่งแต่บันกันตั้งเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนั้นค่เร่าโง่หนักไม่ใช่ฉลาดหนักคำว่าใช้สมาธิหนักก็หมายความว่าใช้ให้มันเป็นอารมณ์เป็นปกติอย่างในด้านอสุพสัญญาตัดกาม่ฉันทะ เราเห็นคนเห็นสัตว์เห็นเราเห็นเขาเห็นใครทั้งหมดมันสก,รป,กปรกไปเสียหมดจับอสุภกรรมฐานให้ซึ้งใจให้มันทรงอยู่ในใจมันไม่คลายไปจากจิตความรักในเพศความปรารถนาในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสมันจะมาจากไหนเมื่อความปรารถนาจริงๆมันมาจากใจ ในเมื่อใจของเรามันตัดเสร็จแล้วแล้วก็อะไรไมันจะเกิดเนื้อแท้ของอารมณ์มันมีอยู่เท่านี้ตอนนี้มาว่ากันถึงปฏิฆะคือความกระทบกระทั่งในจิตคำว่าปฏิฆะนี่หมายความว่าอารมณ์ที่สร้างอาการของจิตให้เกิดความไม่พอใจกระทบนิดไม่ชอบใจ กระทบหน่อยไม่ชอบใจคื่ว่าในเมื่อเราผ่านพระสกิธาคามีมาตอนนั้นจะรู้สึกว่าอารมณ์ใจของเรามีอาภัยภานอทัยภายนเป็นปกติเนื่อมีอภัยทานเป็นปกติเราให้อาภัยกับคนที่มีความผิดเว้นไว้แต่ว่าผิดระเบียบภิยใน ระเบียบวินัยกฎข้อบังคับนี่เว้นไม่ได้ถ้าเว้นแล้วเราเป็นคนขาดเมตตาหรือว่าจะปล่อยเขาเลวเกินไปนะั่นไม่ได้ถ้าเรารักเราสั่งสอนไม่ได้ตักเตือนไม่ได้ก็ขับไปเสียเลยอย่างพระพุทธเจ้าท่านทำไม่ใช่ว่ามีเมตตาจิตแล้วก็เมตตากันเสเรื่อย จะดีจะชั่วก็ไม่ตายเขาไม่ตายแต่เฉพาะคนดีเท่านั้นแต่คนที่เอาดีไม่ได้เนี่ยเขาไม่เมตตากันแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่เมตตาเจนเนี่ยว่ายามวิชันนะเป็นคนโหดดือ้อโหดดันพระพุทธเจ้าก็ไม่สอนให้วิชันนะเป็นประโสดาสิกิทาคานาคารหัน อยากดือ้อยากได้ก็ปล่อยสงเด็จสั่งให้สงพลมลพรมทันเสียไม่คบคาสมาคมกับพระชนะในที่สุดพระชนะเกิดความน้อยใจว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาสนานี่เคยเป็นคู่สาชาติกันมาตั้งแต่กเกิดเคยเป็นสาหายกันมาตั้งแต่กเกิด เล่นกันมาตั้งแต่เด็กเวลาจะออกมาหาพิเนศกรมก็ในนในชันนะเป็นคนจูงมาการถกกันถกนกันถกะก็มีเราพูดเดียวเท่านั้นที่เป็นคู่หูกันมาในการก่อนเวลานี้องค์สมเด็จพระจินวรสั่งให้สงลงพรมทันไม่คบค้าสมาคมด้วยเกิดความน้อยใจ ในที่สุดก็ตัดอะไรในชีวิตเอามีโกนมาช่วยคอตายแต่ว่าการตายของระชนะไม่ไร้ผลเพราะอาศัยที่ตนตัดอะไรในชีวิตไม่คิดว่าจะทำอะไรต่อไปเห็นว่าไม่มีใครเขาคบเราก็ไม่ควรจะอยู่ในการที่อยู่นี่มีความทุกข์นี่ก็เพราะอาศัยขันห้าเป็นปัจจัย มีความเบื่อหน่ายในขันห้าในที่สุดพราะชนะก็ตายเมื่อตายแล้วเพราะสายจิตนี่หมดอะไรในขันห้าท่านก็ไปนิพ่านอันนี้เป็นเจตยาเมตตาอันหนึ่งที่เราจะพูดกันว่าพระพุทธเจ้าไม่เมตตาเลยก็ไม่ได้ที่ว่าไม่เมตตาก็มองอย่างชาวบ้านว่าคนที่เป็นสายชาติครบคราสมาคมกันมา ทำไมพระพุทธเจ้ายังได้ทรงให้สงตัดขาดจากบุคคลนั้นก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าเห็นว่าถ้าขืนเอาใจมันจะเร็วมากเกินไปจเจ้าดีไม่ได้ก็เลยต้องไม่เอาใจปล่อยให้รู้สึกตัวเสียไว้าก,การประพฤติปฏิบัติแบบนั้นมันเร็วไม่คู่ควรกับผ้ากาสาวพัด พระองค์สมเด็จพระสสวัรร์อาจเจ็บทราบเพราะว่ามีพระพุทธญาณพิเศษถ้าท่าองค์สมเด็ดสสจ,จรพระบ,บ,บรมโรคกระเชทลงโทษแบบนั้นพระชนะจะมีความรู้สึกตัวและความจริงก็เป็นชินนั้นนี่เป็นว่าคําว่าเมตตานีไม่ใช่ไปนั่งเอาใจกันดีก็ให้ หมายความว่ามือนักปกครองมือหนึ่งต้องถือไม่เรียวอีกมือหนึ่งถือขนมถ้าดีก็ให้รางวัลถ้าไม่ดีก็ลงโทษแล้วก็จะมาอ้างเหตุอ้างผลว่าเคยทำความดีอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ดูด,ดูตัวอย่างพระชนะซึ่งเป็นคู่สายช่ายกันมาแท้ๆเป็นเพื่อนเล่นกันมาต่อมาก็เป็นในสายรทีเป็นคนสนิท ดะทั้งองค์สมเด็จพระธรรมสา,ามิจฉาเด็จอบกููมหาพิเนสกรมก็ได้ในฉันนะคนนี้แหละเป็นคนจงมาออกมาแต่ทำไมสมเด็จพระบรมศาเส,สดาจึงสั่งสรงลงพรมมทัน้าจะพูดกันอย่างชาวบ้านก็เรียกว่าไม่มีความกตัญญูต่อเพื่อน แต่ถ้าหากว่าจะใช้ความเมตตาปราณีเพื่อนก็จะเร็วเกินไปจะมีเวทีเป็นที่ไปขอท่านหลายจำเรื่องนี้ไว้ให้ดีเมื่อบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาจงอย่าคิดว่าจะต้องมีคนเอาใจเสมอไปพระธรรมวินพระวินพระธรรมวินัยมีอยู่ ถ้าเรามีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมครูปฏิบัติอยู่ในธรรมะละวินในไม่มีใครเขาว่าอะไรหรอกนอกจากคนเลวเท่านั้นที่เขายะว่าแต่วาจาของคนเลวเป็นวาจาที่ไร้สมรรถภาพยิ่งกว่าสติไดชันเราจะไปสนใจอะไรกับวาจาของคนเลวถ้าเราเชื่อคนเลวเราก็จะเลวไปด้วย เราไม่ควรจะบูชาวาจาของคนเลวก่อนที่จะบูชาเขาก็ดูปฏิปทาเขาเสียก่อนว่าเขามีความประพฤติดีและมีความประพฤติเลวถ้าเรามีความประพฤติเลวยอมรับนับถือเขาคำว่าบูชาแปลว่ายอมรับนับถือเราก็เลวไปด้วย อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่จะตัดปฏิฆะคือความรู้สึกในใจที่ไม่พอใจเกิดขึ้นกับเราการตัดปฏิฆะความไม่ชอบใจนะมันตัดนิดเดียวตัดตามพระบาลีว่าตนาจุทยาตานังจงกล่าวโทษโจดความผิดอารมณ์ของเราไว้เสมออย่าไปกล่าวโทษโจดความผิดของบุคคลอื่น แล้วก็จงทำใจแช่มชื่นเดิมนาจเมตตาความรักในพรหมวิหารการุณาความสงสารอารมณ์จิตชื่นบานปราถนาในการเกื้อกูลมีอารมณ์อ่อนโยนหมายความว่าเห็นใครเขาดีพรอยินดีด้วยแล้วก็น้อมเอาความดีที่เขาก็ทำแล้วมาประพฤติปฏิบัติ เรียกว่าลอกแบบจากความดีของเขามาใช้อุเบกขาสิ่งใดที่ไม่เกิดกับเราถ้าเป็นเหตุที่ไม่พอใจถ้าสิ่งนั้นเป็นกฎธรรมดาของโลกเราก็วางเฉยเท่านี้มันก็หมดเรื่องแต่ว่าถ้าหมดเรื่องแค่นี้นะมันก็หมดเรื่องแค่สมถภาวนา เราต้องต่ออีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องวิปัสนาภาวนาในด้านวิปัสนาภาวนานี้พอผมขอยุอริยสัตว์เป็นสำคัญเพราะว่าอริยสัตวนี่เป็นธรรมะที่องค์สมเด็จพระพักตรวันทรงบรรล,ลุเองค้นคว้ามาเองพระพุทธเจ้าจะเทศที่ไหนก็ตามท่าเทศชาดก สมเด็จพระผู้มีพระพาเจ้าจะทรงนำเอาเรื่องของชาดก,กันมายกเป็นตัวอย่างแล้วก็ทรงสรุป,ปด้วยอริยสัจสี่ผมไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้าสรุปด้วยอะไรสรุปด้วยอริยสัจสี่ฉนั้นวิปัสนาญาณผมถืออริยสัจสี่เป็นหลักอริยสัจสี่ก็คือขันห้า หรือว่าวิปัสนาญาณก็มองขันห้านั่นเองแต่ว่าคำอธิบายและคำพูดํำนวนต่างกันถ้าเราฉลาดจะเห็นว่าการทั้งสามอย่างนี้ไม่ต่างกันคืออริยสัจสี่ก็ดีการพิจารณากัน5้าก็ดีหรือว่าวพิจารณาวิปัสนาญาณเก้าก็ดีเหมือนกันถ้าฉลาด ถ้าโง่มันก็ไม่เหมือนถ้าฉลาดใช้ปัญญานิดเดียวไม่ต้องสอยกันมากมันก็เหมือนไอ้ประเภทที่บอกว่าไม่รู้เนี่ยเก็บก็ไม่สมั่งเถอะอะไรก็ไม่รู้อยันั้นก็ไม่รู้นี่ก็ไม่รู้ไอ้คำว่าไม่รู้เนี่ยมันไม่น่าจะมีมันต้องแกล้งไม่รู้เร็วทำไมเราจึงรู้ รู้จักการทําความเลวเรารู้จักถ้าเราจะรู้จักทําความดีสมั่งไม่ได้เลยเป็นอันว่าเราต้องโทษใจของเราไ้เสมอมองดูเลวใจไว้เป็นสําคัญอย่าดูดีแล้วก็มันน้อมใจว่าไอ้ปฏิฆะความไม่ชอบใจทําให้ลมใจขุ่นโมนนี้มันดีตรงไหนมันเกิดประโยชน์กับใครบ้าง มีใครคนไหนบ้างที่เป็นคนเจ้าอารมณ์ขี้มโหโทโศไม่ชอบใจคนนั้นไม่ชอบใจคนนี้คนประเภทนี้ชาวโลกพวกไหนเขานิยมคนที่จะนิยมคนพวกนี้ก็คือคนบ้าก็เพราะอาการอย่างนั้นมันเป็นอาการของคนบ้านคนดีเขาไม่ครบ ที่ยัชอบใจกันก็เฉเพราะคนบ้าเท่านั้นในเรากน็นำมานั่งไมกว่าไอ้บ้านนี่เราชอบไหมคนมโมโหโทโสนี่มันไรสติสัสมปชัญญะอยากจะพูดอยากจะดา่าอยากจะอะไรก็ว่าตามอารมณ์อยากจะทำชั่วทำเลวทำซ้ำก็ทำตามอารมณ์ไม่ได้มองดูกำลังใจของชาวบ้านชาวเมือง ไม่มีความเห็นอกเห็นใจตั้งใจสร้างแต่ความชั่วอย่างเดียวอย่างคนอื่นเขาสร้างเราก็ทำลายมันเสียเขาสร้างความดีแล้วก็สร้างความชั่วเขาต้องการความสงบเ้วก็ส่งเสียงรบกวนอันนี้มันเป็นอาการของความชั่วดีไหมละ่ะไม่ดีถ้าเขากวนใจเราบ้างเราก็ไม่ชอบใจ ถ้าเราไปกวนใจเขาเขาจะชอบใจไหมไม่มีใครเคารพชาเราหรอกมันเร็วแล้วก็นั่งด่าตัวเองไว้ทุกวันอย่าไปชมตัวเองแล้วก็น้อมมาถึงอริยสัจควบกับมาพรมิหารสี่หรือว่าควบกับขอสินสีก็ได้ตอนนี้ต้องเล่นอริยสัจให้มาก อนาคามีนี่ถ้าพวกคุณทิ้งอริยสัจพวกคุณพังไม่มีทางความจริงอริยสัจนี่เรารู้กันมาตั้งแต่ต้นเราทํากันมาแล้วเราประพฤติกันมาแล้วแต่ว่าเราไม่จํากันเองนี่ผมพูดถึงว่าคนที่ไม่สนใจอริยสัจเป็นไงเป็นทุกตัวทุกตัวนี้แหละต้องมองให้มันเห็น หนึ่งคนที่มีความโหดร้ายในจิตคนนั้นมีแต่ความทุกข์เห็นไหมมือไวลักขโมยเขาทุกข์ใจเร็วคบหาสมาคมกับใครไม่ได้ยื้อย่างลูกเขามีเขาเราก็ทุกข์ก็เขาจะล่อกระบ,บานเขาตีหัวอย่างดี ย่าปืนนวยก็ให้ตายไปพูดปวดมดเท็ดใครเขาจะคบค้าสมาคมด้วยคนเวลานี้ตายกันมากก็เพราะขาดสัจจะดื่มสุรามีไรเหลวเหลวทางนั้นมองดูมุมของความเหลวกดข้อบังคับระเบียบวินัยประเพณีกฎหมายถ้าเราละเมิดมาไลลยเราเหลวมานั้น วันหนึ่งวันหนึ่งแล้วก็มาจ้องมองอารมณ์ความเลวของเราเอาสังโยชนิเวการมานั่งอ่านนั่งดูไม่ตรงไหนหนอที่เรายังข้างอยู่หนึ่งถึงห้าคือสกายยทิฐิเรายังมีความลหลงไหลใฝ่ฝันในร่างกายของเราหรือเปล่าเห็นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราหรือเปล่า ถ้ายังเห็นอยู่เราเลวมิจิกิจฉาความส่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกอบไปด้วยเหตุผลเราพยายามฝ่าฝืนกฎข้อบังคับนี้บ้างหรือเปล่าหรือฝ่าฝืนคําแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเปล่าถ้าฝ่าฝืนเราเลวเห็นไหม วเราเบียบประเพณีกฎข้อบังคับประจำถิน่นที่เขามีอยู่เราฝ่าฝืนหรือเปล่าเรามีความท่านงตนหรือเปล่าถ้ามีเราเลวลงความมองเลวมาใน้พศีลพระตาปรามาตยโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งพระนาคามีนี่ถ้าคนทรงถึงแล้ว อารมณ์จิตของท่านผู้นั้นจะมีโบสตศสินเป็นประจำเรียกว่าการง่ายๆจะมีสินแปดเป็นประจำเรื่องการหิวข้าวหิวปลานี่มันไม่มีมหมดสินแปดประจำใจเป็นปกติขึ้นมาเองโดยไม่ต้องสมาทานความดีมันปรากฏขึ้นมาเต็มที่จะไม่ดีนะ ว่าท่านที่ทรงอนาคามีผลเป็นท่านที่ทรงศินแปดเป็นปกติถ้าคา,วารวหคือไม่ต้องบังคับให้ใจมรักษาศิลแปดสิแปดไม่เกาะติดใจเองโปรดมันไม่ได้นี่เป็นจุดหนึ่งที่เราจะมองพระอนาคามีนี่ในเมื่อเราความโกรธมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ทำไมเราจริงจะต้องโกรธ อารมณ์ของเราปล่อยมันนิ่งๆไม่ได้เลยใครเขาจะดีใครเขาไม่ชัว่วไม่เกี่ยวเรื่องหมู่คณะปล่อยไปเลยช่างเขาเขาพูดดีเป็นความดีของเขาเขาพูดเลวเป็นความเลวของเขาเขาทำดีเป็นความดีของเขาเขาทำเลวเป็นความเลวของเขาแต่เราสิอย่าให้มันเลวอย่างเขา คุ้มกำลังใจในด้านความดีไว้ทำใจให้มันปกติจิตเป็นสุขเราจะไม่ยอมทุกข์เพราะอารมณ์ใจเลวความสุขกะมีมาจากไหนความสุขก็มีมาจากหนึ่งเมตตาความรักกุนนาความสงสารมุตุตามีชา้าที่เสียหายโอมเมฆหาเฉยในเมื่อเขาเลว เพราะว่าพาออะไรเพราะว่าเราต้องการอารมณ์อย่างนี้เพราะเกรงความทุก์ความทุก์ที่มันจะมีมาคือมันจะพาเราเกิดอีกเราไม่ต้องการความเกิดเท่าน,นี้เองไม่อยากใจทรงอารมณ์อย่างนี้เดี๋ยวมันก็หายไอ้ความโกรธไอก,การกระทบกร็ทักก่ทงใจแล้วก็ถือเอาไปขาวว่าช่างมันเองอยากจะเลวเองจงเลวไปแต่ผู้เดียว เราจะไม่เลวกับเขีงด้วยหมดเรื่องรื่องความวันนี้ขอสรุปเพราะม่ง่ายไม่ยากถึงานาคามมีผมไม่เห็นมีอะไรพระผ่านส,สกิทาคาม,มีมมาแล้วมันก็หมดแล้วนี่ความจริงสกิทาคามมีเนี่ยถ้าผมส,นสอนนะ่ะมันถึงอรหันต์แล้วนะนี่ก็ไ่ย่ำเท่าให้ฟังนิดหน่อยเท่านั้น ไม่มาย่ำเท่ามันก็เสียเวลาคนฟังแล้วมาเสียเวลาก็เสียเวลากันเดี๋ยวจะมหาหาไม่บอกขอสรุปรัดว่าจิตเราเมื่อตัดจากกิเลสถึงสกิทาคามีแล้วจงน้อมเอาประธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบทิตแก้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งมุ่งมั่นตัดราคากิเลสให้ขาด นี่ความจริงมันก็แยกขาดจนแล้วนี่มันรอแร่เต็มทีตั้งแต่สกิทาคามีระหว่างที่จิตทรงสกิทาคามีผลไอคนสวยมันหาไม่ได้แล้วในโลกแต่ถ้าว่าอารมณ์ข้างที่เป็นอนุสมันยังมีหมายความว่าอารมณ์ที่กําลังปกตินี่จิตสบายบางทีจิตมันนึกขึ้นมาได้โอ๋นอคนนั้นดีนะ รูปนั่นดีนะเสียงนั่นดีนะกลิ่นนั่นดีนะรถนั้นดีนะไอ้พวกติดรถติดชาติติดสีติดกลิ่นนะไอ้พวกกิเลสหนักทั้งนั้นมันเป็นอารมณ์เลวไม่เป็นเรื่องทีนี้เนี่ยเมื่อเราจะได้เราสวดสัญญามาตั้งสัิทาคามีเมื่อตัดไปแล้ว ตอนนี้มันคิดว่าถ้ายังมีอารมณ์ข้างอยู่อารมณ์ข้างก็หมายความตอนที่จิตสบายเป็นออนุสัยเกิดขึ้นพออารมณ์สงบสงัดอารมณ์คิดขึ้มานิดหนึ่งถึงรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสระหว่างเพศ mm. พอกิจจิตขึ้นมานิดหนึ่งสติมันก็จะโผล่ก้ามาทันกันมันจะตัดทันทีว่ามึงนี่เลวใช่แล้วหรื <c oughs> จงอย่าใช้คําว่าเองใช้คําว่ามึงเราต้องปราบมันยครสอนให้หยาบก็เชิญดิใครอยากจะสุภาพก็เชิญต้องใช้ให้หนักถือว่ามันเป็นศัตรูหนักของเราใช้คำให้ในใจให้มันหนักว่ามึงไอ้ตัวเลวนี่โผล่หน้าไหมแล้วล่กูไม่คบหาสมาคมกับมึง รูปเสียงกรียนระสัมผัสที่ไหนวะที่มันจะสร้างความสุขให้กับกูกูไม่ครบพวกกูหลงมึงอย่างนี้กูจึงเกิดต่อจากนี้ไปมึงกับกูเลิกกันมาถึงด้านปฏิฆาก็เหมือนกันอารมณ์ที่มันจะเข้าไปรบอารมณ์ที่สร้างความไม่ชอบใจแก่คนอื่น ตอนนี้ก็ยงสร้างความรู้สึกว่าไอ้เจ้าหนี่เร็วเองจะไปนั่งโกรธชาวบ้านชาวเมืองเขาจะไหมไอ้เองมันเรวเองดังหากไอ้นั่นเป็นเรื่องความเร็วของคนอื่นนี่ก็มึงจะมายุ่งอะไรกับกูล่ะกูไม่เอาแล้วไอ้ความโกรธความเพย์บายความกระทบกระทั่งทําจิตให้ริ้นดนทําให้ไม่สบายก็ไม่เอาเองมึงจงไปสีจากกู กูไม่คบค้าสมาคมกับมึงจิตเราทรงความยิ้มไม่เป็นปกติยิ้มเพราะเมตตาความรักยิ้มเพราะกรุณาความสงสารยิ้มเพราะมีเมตตาจจจิตกรุณาความมีความอ่อนโยนของจิตร้อมยอมรับความดีของคนอื่นจิตมีรมสมบายด้วยอุมเบกขา ที่เป็นอัพยกากฤตคือเมียรมพระนิพพานเป็นอารมณ์จิตเมียรมปโปรง่งจิตเมียรมสบายเพราะใจของเราหวังได้แล้วคือพระนิพพานเป็นสองแน่นอนสำหรับเราเป็นอันว่าอารมณ์พระนาคามีนี่ไม่มีอะไรเพราะว่าเราจำจี้จำชัยมัดกันตั้งแต่สกิทาคามี ถ้าถึงอนาคามีมาถึงตอนนี้ยังบอกว่าหนักใจเรื่องกามาชั้นทะหนักใจเรื่องปฏิฆะผมก็ไม่รู้จะว่าอย่างไงก็ต้องโมทนาด้วยหนักใจก็โมทนาอยู่เกิดต่อไปก็แล้วกันมันจะได้อยู่กับความทุกข์ให้มันช่ำใจให้มีความแน่ใจว่าทุกข์มันดีขนาดไหนจนกว่าจะเบื่อมัน เป็นนั้นว่าสําหรับเรื่องพระนาคามีนั้นไม่มีอะไรยากวันนี้เราก็มาว่ากันว่าถ้าจะตัดปฎิฆาตได้จิตจะต้องสรงในอ,อารมณ์ของพมีหานสีให้เป็นปกติควบก,กันกับปริยสัตว์สี่ว่าตัวไม่ชอบใจเป็นปัจจัยของความทุกข์เราไม่ต้องการมันอีกเพียงเท่านี้ ท่านก็อย่าทรงอารมณ์เป็นพระอนาคามีพอถึงความเป็นพระอนาคามีนี่อารมณ์จะมีความสุขมากจิตจะไม่ดิ้นรนในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสลองนึกดูมีแต่วความสุขมีแต่วความสบาย รังเกียจในระหว่างเพศร่างกายของเราคนดีคนเองคนดีเราเต็มไปได้วยความรังเกียจเพราะมันสกปรกจิตใจเป็นสุขเพราะไม่มีความโกรธไม่มีความเจ็บปวดมีแต่ความชุ่มชื่นด้วยน้ำนาจพรมิหารสี้ามีหยกากความการยอมรับนับถือว,ว่าการเกิดแก่เจ็บใจนี้มันเป็นทุกข์เราไม่ต้องการ อันนี้เราเหยียบย่างเข้ามาใกล้พระนิพพานแค่มือเอื้อมเรามีความพอใจถ้าาบรรดาท่านทั้งหลายคำแนะนำสำหรับวันนี้ก็ขอยุติว้แต่เพียงเท่านี้ขอท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำร,รงจิตให้มันกำหนดรู้ลมใ,ใ,ให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามมัตยาศัย จึง่อยท่านเห็นว่าเวลานั้นเป็นการสมควรสำหรับท่านสวัสดี